มีคำพิพากษานะครับคดีน้องชมพู่ว่าลุงพลเนี่ยมีความผิดกระทำการโดยประมาท
อืม
เป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตาย
ครับ
และฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาซึ่งปราศจากเหตุอันควรนะครับรวมจำคุกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบปี
ตอนนั้นเนี่ยเราไปช่วยเขาเราไม่ได้ไม่ได้เงินเลยนะไม่ได้เงินสัก
ครับ
อ่า
บาทเดียวเลย แล้วเขาอะไปพยายามไปสื่อสารให้
อ่า
เอฟ ซี เข้าใจว่าต้องเสียค่าทนายเยอะแยะ แล้วก็ไปเปิดรับบริจาค
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยมีคนมาเข้าใจผิดว่าทนายตั้มเนี่ยได้ตังค์ แล้วลุงพลก็ไปพูดกำกวง พอไปพูดกำกวงอะนะครับ ก็เลยตอนนั้นเอาบัญชีมาให้ดูเลยเนี่ยไม่มีใครโอนเงินมาให้เลยนะ
ครับ
ที่เป็นหลักแสนหลักล้าน
โอ้
เออ
นะแล้วเขาก็ยังพูดกำกวงอยู่อย่างนั้นนะทำให้คนเข้าใจเราผิดแล้วก็เลย เซโนแล้วไม่เอาละ
คุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทัวร์มาลงใครไม่มองเราไม่เมา
เราไม่เมาวันนี้จัดรายการกันสองคน
โอ้โหสบายเลยแบบนี้
ตอนแรกพชร์อานนท์จะมาแต่ว่าติดภารกิจครับพี่
ไปถ่ายหนัง
เสียชีวิตระหว่างเดินทาง
โอ้ยยังเขายังไม่ตาย
เรื่องนี้นะครับต้องจริงจังกันหน่อยแล้วนะครับเกี่ยวกับลุงพล
เกี่ยวกับ ครับ
นี่หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
จ้ะ
มีคำพิพากษานะครับคดีน้องชมพู่ว่าลุงพลเนี่ยมีความผิดกระทำการโดยประมาท
อืม
เป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตาย
ครับ
และฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาซึ่งปราศจากเหตุอันควรนะครับรวมจำคุกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบปี
อืม
และยังมีการนะครับยกฟ้องป้าแตน
อ่ะป้าแตนรอดไป
ป้าแตนรอดไปนะครับต่อมาเนี่ยศาลเนี่ยให้ประกันตัวลุงพลด้วยหลักทรัพย์นะครับทั้งหมด
จ้ะ
ห้าแสน บาท
อืม
โดยที่เจ้าตัวนะครับสามารถพร้อมต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้ตามที่เราเนี่ยได้คุยกันไปเมื่อวานนี้
ก็ต้องไปดูเรื่องของการต่อสู้ในชั้นศาลมีอีกหลายชั้น
ครับพี่
นะครับ
โอ้โหแต่คนช่วยเขาเยอะนะเมื่อก่อนพี่ปาก็ช่วยเขานะ
เออ เขาแฟนคลับเยอะ
หมอปลาเนี่ยเมื่อก่อนหมอปลาเคยพาลุงพลมาเจอผมด้วยนะ
อ่าอ่า
ผมเคยถ่ายลุงพลตอนนั้นพี่เพชรจ้าเมื่อก่อนน่ะ
หมายถึงเขาไปออกรายการ YouTube คุณเหรอ
มาออกรายการ YouTube ผมหมอปลาเนี่ยพามาเลยลุงพลป้าแตน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วผมถ่ายรูปลงเฟซอะทัวร์ลงผมไง
ทัวร์ลงเหรอ
ทัวร์ลงผมไง
ตอนนี้เรามีทนายตั้ม
เป็นพี่ชายผมอีกคนหนึ่งอ่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตั้มเนี่ยน่าจะเคยทำคดีลุงพลด้วย
อ่า ใช
แล้วก็ผมไม่เจอพี่ตั้มเนี่ยมานานแล้ว
่ใช่ อ่า
อ่าเดี๋ยววันนี้ขอคุยกับพี่ตั้มหน่อยพี่ตั้มครับสวัสดีครับพี่
เอาเราลองคุยกันดูหน่อย
สวัสดีครับดีเจเพชรจ้า
สวัสดี
สวัสดีนิกกี้ครับ
สวัสดีครับทนายตั้มครับถามทนายตั้มเลยดีกว่านิกกี้
สวัสดีครับ อ่าพี่ตั้มครับหลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วนะครับพี่ตั้มได้คุยหรือว่าเจอกับลุงพลป้าแตนบ้างไหมครับพี่ตั้มครับ
โอ้ยไม่ได้เจอนานแล้วครับ กับลุงพลป้าแตนเนี่ยน่าจะเกือบปีได้แล้วนะครับ ไม่เคย
อืม
ครับ
เจอกันเลย แล้วก็ไม่ได้คุยด้วย ก็ตั้งแต่แรกนะครับ ผมเป็นทนายที่พาลุงพลตอนนั้นที่เขาถูกจับนะครับ ตำรวจจับแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวลุงพลที่ศาล แล้วก็ตอนนั้นนะครับพี่เพชรจ้าผมก็เป็นคนที่ไปไต่สวนคัดค้านคำร้องนะครับ แล้วก็ในสุดลุงพลก็ได้ประกันตัวออกมาตอนตอนที่ถูกเอ่อจับไปตามหมายจับอะครับ
ครับอ่าแล้วอย่างตอนนี้ศาลมีคำตัดสินออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับทนายตั้มเนี่ยคิดเห็นยังไงกับคำตัดสินมีติดมีติดตรงไหนไหมกับคำตัดสิน
ครับ อืม
คือจริงๆนะครับตั้งแต่ที่เห็นสำนวนคดีนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย ดูแล้วสำนวนคดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะยืนยันว่าประจักษ์พยานนะครับยืนยันว่าเห็นการกระทำของลุงพลนะครับในเรื่องนี้เนี่ยที่ศาลเอามาลงเนี่ยนอกจากข้อพิรุธสงสัยในตัวลุงพลที่ชอบไปบอกให้พยานกลับคำให้การแล้วนะครับก็คือเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของทางเจ้าที่ก็คือเรื่องของการตัดเส้นผมในแนวเดียวกัน
อืม
นะครับเข้าใจว่าทางลุงพลเนี่ยน่าจะไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญไปในศาลชั้นต้น
ครับ
นะครับเพื่อให้ศาลเห็นว่าลักษณะการตัดแบบนี้มันเกิดได้หลายวิธีและเส้นผมเส้นนี้มันอาจจะไม่ใช่เส้นผม ชุดเดียวกันกับที่เจอบนเขาซึ่งเป็นของน้องชมพู่ก็ได้
อืม
นะครับถ้าเกิดเราแตกประเด็นตรงนี้ไปเนี่ยให้ศาลเห็นนะครับว่าเส้นผมเนี่ยมันไม่ได้เจอรากผมพอมันไม่ได้เจอรากผมเนี่ยมันก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้ชัดๆเลยว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่นะครับ มันก็ได้ทั้งสายเลยสายนั้นก็อย่างสายแม่น้องสายน้องตัวน้องเองตัวป้าแตนยังได้เลยลูกป้าแตนหรือว่ายาย นะครับมันได้ตั้งหลายคนคือเรื่องเนี้ยเอาจริงตั้งแต่ดูสำนวนมาถ้าเกิดตั้งใจทำคดีก็คิดว่าน่าจะช่วยลุงพลได้นะครับตั้งใจทำดีๆครับ
อืม เอ้า
อ่า
ผม
แล้วแล้วแล้วทำไมพี่ตั้มอยู่ดีๆถึงเลิกช่วยลุงลุงพลอ่ะพี่
โอ้โหก็ดูนิสัยลุงพลดิ นะตอนนั้นเนี่ยเราไปช่วยเขาเราไม่ได้ไม่ได้เงินเลยนะไม่ได้เงินสักบาทเดียวเลยแล้วเขาอะไปพยายามไปสื่อสารให้
ครับ อ่า
เอฟ ซี เข้าใจว่าต้องเสียค่าทนายเยอะแยะแล้วก็ไปเปิดรับบริจาคแล้วทีนี้ก็เลยมีคนมาเข้าใจผิดว่าทนายตั้มเนี่ยได้ตังค์แล้วลุงพลก็ไปพูดกำกวงพอไปพูดกำกวงกันนะครับก็เลยตอนนั้นเอาบัญชีมาให้ดูเลยเนี่ยไม่มีใครโอนเงินมาให้เลยนะ
อืม ครับ
ที่เป็นหลักแสนหลักล้าน
โอ้
เออ
นะแล้วเขาก็ยังพูดกำกวงอยู่อย่างนั้นนะทำให้คนเข้าใจเราผิดแล้วก็เลย เซโนแล้วไม่เอาละ
อ่
อ่า
บายบายเลย
า
เอาพี่ตั้มแล้ว
ช้ำช้ำนะ
แล้วแล้วพี่ตั้มได้คุยกับเพื่อนไหมพี่ปาพี่ปาเป็นไงบ้างพี่ปา
หมอปลาหมอปลา
โอ้ย กับหมอปลานะเอาจริงนะไม่ต้องคุยก็มองตากันรู้เลยเพราะว่ารู้แล้วว่าคนอย่างลุงพลเนี่ยมีนิสัยยังไงนะครับ
คิดว่าคดีนี้เนี่ยมันจะจบลงยังไงครับ
คดีเนี้ยเหรอครับ
เออเออส่วนตัว
ถ้าเกิดสู้ตามแนวเดิมแนวเดิมไปอยู่นะมีโอกาสที่จะตัดสินยืนมีสูงนะครับแล้วก็อาจจะโดนหนักกว่าในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาถึงประหารชีวิตก็เป็นไปได้
โอ้ย
เป็นไปได้หมดเลย
เออ ครับ
นะครับ
อ๋อ
อืม
อ่ะเราก็มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ขอบคุณทนายตั้มมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ตั้มขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
คิดถึงครับพี่ตั้มครับ